ประเด็นต่อไปนะครับก็เป็นประเด็นที่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนคงจะสงสัยว่าตกลงพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะส่งใครลงสมัครแทนคุณการุณโหสกุลนะครับอย่างที่ท่านรองอนุตมาได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเราจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเพื่อจะพิจารณาส่งตัวผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมแทน ตอนนี้ก็มีหลายชื่อมานะครับผมเรียนนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นปรารถนาและขอปวารณาตัวในการจะรับใช้พี่น้องประชาชนคนดอนเมือง และให้ความสำคัญกับสนามนี้อย่างเต็มที่ เราจะส่งบุคลากรที่มีคุณภาพลงไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยได้กำหนดกรอบไว้ห้ากรอบด้วยกัน กรอบแรกครับเราจะส่งคนชนะครับลงแข่งขัน กรอบที่สองครับเมื่อชนะแล้วเนี่ยต้องชนะอย่างทรงคุณค่าส่งลงไปแล้วพี่น้องประชาชนยากจะปฏิเสธสามครับส่งคนมีความรู้ความสามารถสี่ครับส่งคนที่เข้าใจงานในพื้นที่สามารถประสานสขสกทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่ได้ดีห้าครับทำงานในระดับชาติทำงานในสภาได้ทันทีส่วนกรณีที่นายแทนคุณจิตอิสระอดีตผู้สมัครและเป็นว่าที่ผู้สมัครในคราวนี้ที่เปิดตัวไปก่อนเนี่ยนะครับบอกว่ากลัวนายจตุพรพรหมพันธ์ที่สุดไม่กลัวคุณหญิงสุดารัตน์ไม่กลัวสกในพื้นที่ก็อยากจะเรียนนะครับว่านายแทนคุณนั้นยังไม่ต้องรีบกลัวนายจตุพรนะครับเพราะว่าในพรรคเพื่อไทยมีที่น่ากลัวมากกว่านี้อีกหลายคนส่วนคนที่น่ากลัวที่สุดนะครับจะเป็นคนที่ถูกเปิดชื่อในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมคนนั้นจะเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดนะครับสำหรับนายแทนคุณแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ก็อยากเรียนเน้นย้ำไปถึงพี่น้องประชาชนคนดอนเมืองนะครับว่าพรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องประชาชนคนดอนเมืองมายาวนานและขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนทุกการเลือกตั้งเราจะถือสนามนี้เป็นสนามสำคัญจะมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนดอนเมืองต่อไปนะครับ